สวัสดีจ้า พี่น้องปองปายทุกคู่ทุกคน มื้อนี้ Madam ออสซี่ก็พาพี่น้องมาเที่ยวทะเลกันเด้อจ้า เบิ่งนกกางปีกอาบแดดกันเลยพี่น้อง ตั้งสบายดีแท้เนาะแดดออกก็ออกมาตากปีกกันเลย เบิ่งคนพุนาคนตกปลากันพี่น้องจ้า แดดกำลังดีเลย อุ่นๆจ้า ใน australia เนาะจ้า มาเที่ยวทะเล ทะเลเยอะแยะหมดเลยทะเลทางนั้น เย้ ไปไปไป เดินไปเลยสามทะเลมื้อนี้ เดินออกกำลังกายก็ส่องไป ส่องทายไปให้พี่น้องป้องปายเฮาได้เบิ่งทะเลนำกันเด้อจ้า คุณสามีก็เดินนำหน้าไปเลยพี่น้อง ค่อยก็เดินตามตูดต้อยต้อยเบิ่งกันไปพี่น้องคนตกปลาพี่น้อง ตกปลาเต็มหมดเลย คน australia ชอบตกปลากันจ้า วันหยุดวันเสาร์อาทิตย์นี้เต็มหมดจ้า เขาชอบพาเด็กน้อยน้องๆลูกๆหลานๆมาตกปลากัน แล้วก็มาปิกนิกกันแถวๆนี้จ้า เบิ่ง อีพามาเบิ่งนกตัวใหญ่พี่น้องมา อีเข้ามาเบิ่งนกตัวใหญ่กัน มันคอยกินปลาตรงนี้ที่เฮ็ดปลาเขาจะพี่น้องคนหาปลามา เขาก็จะมาเฮ็ดตรงนี้ นกอันนี้ก็เลยมารอกินปลาจ้า ที่เขาแล่ๆทิ้งให้มันกินก็จะกินจ้า เขาเอิ้นนกอิหยังก็บ่รู้ จำบ่ได้และเขาก็บอกคือกันแหละว่าเป็นนกอิหยังแต่ข้อยก็จำบ่ได้จักเทื่อเนาะพี่น้องเนาะ ความจำบ่ค่อยดีว่ามันนกเป็นชื่อว่านกอิหยัง โตใหญ่แท้ๆใครฮู้บอกได้เด้อว่ามันนกอิหยังนะเนาะสวยนะจ๊ะ มันเป็นฝูงเลยเดินตามกัน มาเบิ่ง นอนะ มาเบิ่งหมาเด้ตัวใหญ่จังเลยหมาตัวใหญ่หมาวิ่งเขา เป็นหมาแบบที่เขาใช้วิ่งแข่งกันจ้ะ หมาใหญ่ สงสัยเขาจะเลี้ยงไว้เบิ่งนั่นนะเขาบ่ได้ไปแข่งหรอกเบิ่งท่า มามามาพามาเบิ่งที่เล่นที่เด็กน้อย เที่ยวนี้เขาชอบเลี้ยงหมากันจ้า เลี้ยงหมาก็พาหมามาเดินเล่น ยามแลงก็พาหมามาออกกำลังกาย ตัวเองก็ได้ออกกำลังกายไปกับหมาเด้อจ้า มาเบิ่งที่เด็กเล่นพู้นน่ะอันบักใหญ่นึงเลยเขาสร้างไว้รัฐบาล สร้างไว้ให้เด็กน้อยเล่นกัน พ่อแม่ก็พาลูกเต้ามาเล่นกันเต็มไปหมด ขนาดมื้อนี้บ่แม่นวันเสาร์อาทิตย์นะพี่น้องนะ ยังเด็กน้อยเต็มเลยจ้า มีทั้งน้อง เด็กเล็กแดง เด็กใหญ่เด็กน้อย เต็มไปหมดเลย เขาเพิ่งสร้างใหม่ค่ะ อันนี้สร้างใหม่ ก่อนนั้นอันน้อยเดียวเขาสร้างใหญ่โตให้ให้เด็กน้อยมาเล่นกันจ้า เบิ่งสองเฒ่าก็จูงมือกันพู้นนะเฮ็ดหน้าฮักแท้เนาะพู้นนะจูงมือกันเดินกระด้องกระแดง เห็นเงาก็ยังมีความสุขและเดินกันตามกันจูงมือกัน ความสุขบ่เนาะพี่น้องเนาะคืออีความสุขดีความสุขดีแท้เนาะจำบ่แม่นบ่จ้าพี่น้องไปไปไปเฮาก็สร้างความสุขให้เฮาไว้เด้อพี่น้องจ้าเฮ็ดเฮาให้เฮาโตเฮามีความสุขไว้ อย่าได้เครียดอย่าได้มีความทุกข์จ้า อันใดทุกข์เฮาก็เก็บไว้ทิ้งมันไป อย่ามาเก็บไว้ในใจให้มันหมองไหม้ไป เดินจับมือกันดีกันไว้ โอ้พุ่นนะนกเห็นนกบ่จ้า นกมันรอกินอาหารจากเด็กน้อย เด็กน้อยนั่งกิน fish and chips อยู่ตรงนั้น นกมันก็เลยรอกินอ่ะ fish and chips ปลากับปลากับอ่ามันฝรั่งจ้า ทะเลสวยน้ำใสจ้าพี่น้อง น้ำใสใสเพราะว่ามีใครเล่นหรอกช่วงนี้หนาวเข้าหน้าหนาวแล้วจ้ากำลังจะหนาวบ่มีใครเล่นจ้า น้ำก็เลยยิ่งใสเข้าไปใหญ่เลย ปกติมันก็ใสอยู่แล้ว แต่ก็ยังมีคนเล่นอยู่แล้วละจ้า ที่คนเข้าสอบเล่นน้ำบ่หนาวเด้อจ้า มามามาพามาเบิ่งตัดมาเบิ่งพี่เลยพี่น้องมา ค่อยพามาเบิ่งเจ้ามาเบิ่งต้นไม้ นอนจ้า ต้นไม้มันเอนมันที่อีนอนเลยพูนะ เห็นแล้วก็แปลกดีนะพี่น้องเนาะพูนะยังเขียวชอุ่มมันอีนอนอยู่แล้วใกล้นอนมันลู่ลมจ้าพี่น้อง ต้นไม้ลู่ลม ลมที่เนี้ยเวลาลมมาทีนึงลมมันแห้งแห้งลมแรงแท้ๆคุณตะเวนสวยสวยลมแรงจนต้นไม้ต้องเอนมันไล่ๆปีเข้ามันก็เลยเอนเข้าไปอย่างนั้นเลยจ้า ลมมาจากทะเลฝั่งทะเล มันก็เห็นต้นไม้เนี่ยเอนไปอย่างขนาดนั้นเลยคุณนะพี่น้อง มันพัดอยู่หลายๆปีเนาะจ้า มันก็เลยเอนไล่พุ่นนะนอนมันไปเลยต้นไม้ ลมยากพัดแหงไล่เนาะ บรรยากาศสวยดีบ่จ้าพี่น้องพุ่นนะหญ้าเขาเขียวชอุ่ม เป็นหญ้าตามทงหน้าหญ้าเขาให้เดินเล่นพา คนมาเดินเล่นกันจ้าพี่น้อง มีทั้งทางเดินเถินทางจักรยาน ปั่นเล่นกันเขาเอาไว้ออกกำลังกายจ้า คุณนาทีปิกนิกเขา เวลาเสาร์อาทิตย์คนมาปิกนิกกันก็ทางไกลมาจากซิดนีย์มาทางไกลๆเขาก็มากันจ้า เอาอาหารการกินมาเฮ็ดกินกัน แล้วเขาก็จะมีเตาปิกนิกฟรีให้มีไฟเปิดให้เราก็มาปิ้งย่างกันจ้า ปิ้งย่างได้เลยบ่ต้องเอาเตามาเด้อพี่น้องเด้อเอาแต่อาหารหมูเห็ดเป็ดไก่มาพอ ไฟมาเอาพี่เลยเด้อจ้า มันมีที่ย่างให้จ้า แล้วเราก็เดินกันมาเรื่อยๆเลยจ้าพี่น้อง เพราะว่าเดินไกลต้องสามทะเลติดกันนะจ๊ะ มามาก็อีพามาเบิ่งทะเลใกล้ๆตรงฝั่งนี้วิวสวยค่ะ วิวสวยๆตรงนี้ก็เลยมาจอดหยุดถ่ายเบิ่งก่อน คุณซ่าก็บอก โอ้ยไปเถอะไปเถอะมาเบิ่งถ่ายอิหยังบ่เห็นมีสวยเลย บอกเอามันก็สวยดีตัวละถ่ายให้เขาเบิ่งพี่น้องป้องไปบางคนบ่ทันเห็นเทื่อก็พาเขามาเบิ่งทะเลนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ไปเรื่อยๆเลยจ้าทะเลสวยคลื่นสวยออกคุณนะ สาคุณสาก็เดินนำหน้าไป บ้านคนอยู่ติดทะเลเลยจ้า พี่น้องน่าอยู่แท้ๆหลังใหญ่ๆทั้งนั้นเลยจ้า เขาสร้างหลังใหญ่ๆทั้งนั้นน่าอยู่จะจิติดทะเลอย่างนี้เนาะพี่น้องเนาะ น่าสบายแท้ๆเลยโอ้น่ายากมาอยู่เนาะจ้า อิจฉาเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ บ้านหลังใหญ่ๆสร้างอิจฉาเพิ่นได้แต่เหลียวเบิ่งถ้าเดินมื้อใดก็ต้องเหลียวเบิ่งบ้านเขาไว้พุ่นนะ บ้านสวยๆทั้งนั้นเลยจ้า หลังใหญ่ๆน่าอยู่ทั้งนั้นเลยพี่น้อง อิจฉาเพิ่นแท้ๆเลยเนาะอืมได้แต่เดินผ่านก็เหลียวเบิ่งเอาละ เบิ่งเอาก็พอเนาะพี่น้องเนาะ แล้วเราก็เดินไปเรื่อยไปเรื่อยๆถ่ายเบิ่งคลื่นทะเลให้เบิ่งทะเลกว้างใหญ่ยาวคลื่นทะเลบ่เคยหยุด เห็นคลื่นก็สวยสวย น้ำทะเลใส เบิ่งไปพร้อมกันเด้อจ้าพี่น้องจ้า บ้านก็ติดกับทะเลอย่างนี้ น่ามาอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ถ่ายบ้านให้เบิ่งเด้อจ้า แต่ละบ้านหลังใหญ่ๆทั้งนั้นเลย น่าอยู่น่าอยู่ บางงานบางบ้านเขาก็ประกาศขายเด้อจ้า บางหลังเขาประกาศขายอยู่ แต่คงซื้อบ่ไหวพี่น้อง บ้านใน australia แพงค่ะ บ้านแพงที่แพงที่ที่อยู่เชียวฮาร์เบอร์นี่แพงค่ะ ที่แพงกว่าที่อื่นๆเขา เพราะว่าเชลฮาร์เบอร์มันเป็น อ่า เขตที่ติดทะเล ราคาที่ดินบ้านก็เลยแพงกว่าเขาแด่เด้อจ้า คนรุ่นใหม่นี่ก็จะซื้อบ้านกันบ่ค่อยได้แล้ว เพราะว่าบ้านมันแพงเกิน หลังหลังหนึ่ง สี่ห้าล้านก็ยังจะบ่มีจ้า หาบ่ได้แล้วสี่ห้าล้านหลังหนึ่ง แล้วแต่ละหลังหลังสร้างกันใหญ่ๆโตๆ มันก็ต้องเป็นหลายสิบล้านแล้วจ้ะพี่น้อง ไปซื้อหลังน้อยๆก็บ่ค่อยมีแล้วจ้า แถวเขตเชลฮาร์เบอร์นี่นะจ๊ะ หลังน้อยบ่ค่อยมีจ้า มีแต่หลังใหญ่ๆ คุณซ่าเดินไปแล้วไกลลิบเลยมัวถ่าย วิวสวยๆ ให้เบิ่ง เด็กน้อยน่าฮัก เด็กน้อยฝรั่งน่าฮักแกพี่น้อง ลูกครึ่งก็น่าฮัก แถวนี้มีลูกครึ่งเยอะจ้า ลูกครึ่งก็น่าฮัก เด็กน้อยฝรั่งน่าฮัก เดินจนเมื่อยเลยพี่น้องมื้อนี้ เดินไกลโค เล่นเอาเมื่อยล้าเลยนี่ค่ะกลับแล้วจ้ะ กำลังอีกลับกันแล้ว พอเดินสุดนู่นไปถึงวินแดง ทะเลวินแดงฟังพูดแล้ว อันนี้เดินกลับมาเชลฮาร์เบอร์แล้วจ้ะ มันมีสามทะเลเชลฮาร์เบอร์ อ่า วอริล่ากับวินแดงจ้ะ อันนี้เดินกลับมาเชลฮาร์เบอร์แล้ว ก็ยังมีบ้านสวยๆ ให้เห็นอยู่จ้ะพี่น้อง บ้านสวยๆทั้งนั้นค่ะ วิวสวยๆจ้า ไปจ้า เบิ่งไปนำกันเด้อพี่น้องเด้อ จะอีทายพี่น้องเบิ่งไปนำกัน คนที่บ่เคยเห็นก็จะได้เห็นว่าบ้านเมืองก็เป็นอย่างใดเนาะจ้า คนที่เคยอยู่นี่แล้วก็ได้เบิ่งอีกทีหนึ่งอีกรอบหนึ่งเด้อจ้า คนที่มีอยู่นี่มาอยู่ australia ก็เห็นทะเลเยอะแยะ คนบ้านเฮา คนเมืองไทยบ้านเฮา ทะเลบ่ค่อยมีจ้า มีแต่อยู่กรุงพัทยาอยู่ภูเก็ต ตาม ทงไร่ทงนาเฮาบ่มีเนาะจ้า Madam ออซซี่ก็บ่เคยเห็นทะเลขนาดนี้จ้ะ มาอยู่นี่ก็จะเห็นทะเล แยะขนาดนี้ก็ตื่นตาตื่นใจก็อยากถ่ายให้พี่น้องชาวไร่ชาวนาชาวบ้านเฮาได้เบิ่งกันเนาะจ้า